สำนวนสุภาษิตไทย มดแดงแฝงพวงมะม่วง ชายที่รักหญิงบ้านใกล้และคอยกีดกันไม่ให้ชายอื่นมารัก มะกอกสามตะกร้าปาไม่ถูก พูดจาตลบตะแลงจนจับคำพูดไม่ทัน มะพร้าวตื่นดก ตื่นเต้นในสิ่งที่ตนไม่เคยมีมาก่อนจนเกินพอดี มั่งมีในใจเล่นใบบนบก คิดฝันในเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ม้าดีดกะโหลก มีกิริยากระโดกกระเดกไม่เรียบร้อย มากขี้ควายหลายขี้ช้าง มากมายเสียเปล่าใช้ประโยชน์ไม่ได้ มากหมอมากความ หลายคนก็มีความเห็นแตกต่างกันจนตกลงกันไม่ได้ มิตรจิตมิตรใจ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน มีตาหามีแววไม่ ดูไม่ลึกซึ้ง มีทองเท่าหนวดกุ้งนอนสะดุ้งจนเรือนไหว มีสมบัติเพียงเล็กน้อยแต่กังวลจนนอนไม่หลับ มีเฟื่องมีสลึง มีเงินเล็กน้อย มือถือสากปากถือศีล มักแสดงตัวว่าเป็นคนมีศีลธรรมแต่กลับประพฤติชั่ว มือเป็นระวิง ใช้มือทำงานไม่หยุด มือไม่พายเอาเท้าราน้ำ ไม่ช่วยทำแล้วยังขัดขวางการทำงานของผู้อื่น มือสั้นตีนสั้น ขาดกำลังที่จะช่วยให้กิจการประสบความสำเร็จ เมื่อพีเนื้อหอมเมื่อผอมเนื้อเหม็น เมื่อรวยมีคนมาห้อมล้อม เมื่อจนคนพากันหน่ายหนี เมื่อเอ่ยเมื่อนั้น ชักช้าอืดอาด แม่กระชังหน้าใหญ่ ผู้ที่ชอบแสดงตัวออกหน้าเป็นหัวเรือใหญ่ แม่สายบัวแต่งตัวค้าง ผู้หญิงที่แต่งตัวรอให้คนมารับออกนอกบ้านแต่เขาไม่มาตามนัด แม่สื่อแม่ชักไม่ได้เจ้าตัวเอาวัวพันหลัก หญิงที่ไปติดต่อระหว่างชายหญิงแต่ไม่สำเร็จจึงต้องตกเป็นภรรยาของชายนั้นแทน ไม่กี่อาจ ราคาถูก ไม่ดูเงาหัว ไม่รู้จักประมาณตน ไม่ดูตาม้าตาเรือ ไม่พิจารณาให้รอบคอบ ไม่ได้เบี้ยเอาข้าว ไม่ได้อย่างหนึ่งก็ต้องเอาอีกอย่างหนึ่ง ไม่พูดพร่ำทำเพลง ไม่รอให้ชักช้า ไม่มีเงาหัว มีลางว่าจะตายร้าย ไม่มีปี่มีกลอง ไม่มีปี่มีขลุ่ย ไม่มีเขา ไม่มีมูลฝอยหมาไม่ขี้ ไม่มีเหตุย่อมไม่มีผล ไม่รู้จักเสือเอาเรือเข้ามาจอด ไม่รู้จักมอดเอาไม้เข้ามาวาง ทำสิ่งที่ไม่รู้ว่าจะมีภัยแก่ตัว ไม่รู้จักหัวนอนปลายตีน ไม่รู้ความเป็นมาหรือพื้นเพ ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ ไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น ไม่เห็นน้ำตัดกระบอก ไม่เห็นกระรอกกงหน้าไม้ ด่วนทำทั้งที่ยังไม่ถึงเวลาอันสมควร ไม่เหลือบ่ากว่าแรง ไม่เกินความสามารถที่จะทำได้ ไม่เอออห่อหมก ไม่ยินยอม ไม้ใกล้ฝั่ง แก่ใกล้จะตาย ไม้ป่าเดียวกัน พวกเดียวกัน